สวัสดีพี่น้องสบายดีเบิดสุผู้สุคนสบายดีตอนค่ำๆเนาะพี่น้องมื้อนี้บ่เอื้อกะ ไปบ้านเจ๊เจี๊ยบเนาะแต่ก็ไปค่ำนิดนึงเพราะว่า เอ่อมาแต่สวรรค์ ไป ไปคลินิกฟันมาพี่น้องก็เลยสิไป สวยจักหน่อย ไปค่ำจักหน่อย มันไปสวยดอกไปซ่า ไปซ่าแต่ก็ไปนะเนาะพี่น้องแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ เอื้อก็จะไป ซอยทางเจ๊เจี๊ยบเพิ่นแหน่เนาะพี่น้องก็มี เอฟ ซี เพิ่นซอยมาแหน่เนาะพี่น้องเนาะ ซอยเหลือในงานศพนั่นแหละพี่น้อง ที่แรกบ่เอื้อว่าสิซอยเป็นน้ำไปพี่น้อง ว่าสิซอยเป็นน้ำไปแล้วคิดไปคิดมาแล้วซอยเป็นเงินซะ เพิ่นสิได้ไปจัดการซื้อหยังก็แล้วแต่เพิ่นเนาะพวกน้ำพวกในหรือ สิไปซื้อผักซื้อหญ้าหรือว่าอิหยังก็อย่าแล้วแต่เพิ่นให้เพิ่นจัดการกันเองเลยเนาะที่แรกว่าสิสั่งเป็นน้ำว่าสิซอยน้ำไปคิดไปคิดมาก็เลยว่าเอาเงินให้ซะซอยซอยเงินซะเพิ่นอยากเฮ็ดหยังก็ให้เพิ่นจัดการกันเองเนาะพี่น้อง บ่ระยะห่างเนาะพี่น้องเด้อเบื่อก็สิไปงานนั่นแหละมื้ออื่นก็คือ น่าสิเป็นสองงาน เพราะว่า มันมีไอ้เอื้อยอยู่ในบ้านนะพวกนี่เพิ่นเสียแล้วเนาะทีแรกว่าสิไปมื้อก่อนพี่น้องแต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้เอาลงน่าจะเอาลงมื้ออื่น มื้ออื่นนี่ก็พังเบิ่งเนาะพี่น้องถ้าสมมุติว่าแม่เจ๊เจี๊ยบนี่ลงน่าสิได้ลงก่อน ก็ จะไปบ้านเจ๊เจี๊ยบก่อนแล้วก็จั่งมาทางเอื้อยอีกทางหนึ่งเนาะเพราะว่ามันมันเป็นสองงานซ้อนพี่น้อง ก็เลยบ่สามารถที่จะจะไปงานใดงานหนึ่งได้เนาะเราก็เรา ไปทั้งสองงานนั่นแหละประประมาณนั้นเนาะพี่น้องพอระยะห่างเนาะพี่น้องเด้อเบื่อก็ไปบ้านเจ๊เจี๊ยบซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ชุเพิ่นพากันลงตูบ
เฮ้ยเข้าในไปแล้วเข้าหาแม่บังหำไปแล้วเราอยู่ในกันแล้ว
โดยโดย เข้าในกันกำลังพากันเฮ็ดหยังคั่วเป็ด
เออคั่วเป็ดกับยังที่ลาบเป็ด
เออ
หากินข้าวกินน้ำแล้วเมื่อ
โอ้มื้อแลงพุ่นล่ะค่ำๆพุ่นล่ะจั่งสิได้เมือ
ทอดเลยได้นี่
เออ ข้าวเนาะพี่น้อง
เฮ้ยแทงนะ นะของเจ้านั่นปักย่างตามหลังนะ
บัวบัวอย่างบัวมันเป็นคนเนียน
คือมา
ไม่ได้กระถาเสียมา ใครมาก่อน
มาแล้ว
เออมาเด้อเตี้ยเอ้ยมารับเด้อ
นี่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 ได้
เทียนกับดอกไม้นะ
โอ้นี่นะเสียงนี่มาพี่เสียง
บ่อนใด
เทียนกับดอกไม้นะ
เอาบ่อนใดบ่อนพุ่นบ่
เตี้ย
เออ
มาเลยแล้วเราโมแล้ว
มาทางเสียน
มาทางพี่บ่
เออถูกเทียนทางหัว มีสาวสูตรบอกทางหัว ขี้แน่น้อยขี้แน่ชงเจ้านั่น
พี่บ่
ขี้ออกมา
เดี๋ยวแล้วเนาะคนบ่ค่อย เทย
มันห่อขายออก
เอาซะ
เออไม่ได้ละ
เบิ้งมีลูกอยู่บ่ เอาไปรับเพิ่มตา เออ
เอา
ห้องห้องเบาเอื้อบ่นี่เออ
บ่าวเอื้อโดย
ยายโอเอ้ยนี่เด้อเบาเอื้อมากินทานน้ำเด้อนี่ร้อยหนึ่งเด้อ ลูกหลานอยู่ดีมีแห้งเงินห้าทางข้ามไหลลำด้วยเราไปแล้ว
<laughs>
ลูกหลานร่ำรวย
อันนี้ของแม่ใหญ่แหล่ เพิ่นฝากมา เพิ่นมาบ่ได้ เพิ่นก็ติดงานตอนนั้น
เออฮะอันนี้ห้องไม่ใหญ่แหล่เด้อมากินทานจะขีบอันนี้จากอันนะถูอันนี้ก็เบิ่งบ่เป็นเงิน
อืม
ไปอีหยัง
โอ้ยสิบพัน
สิบพัน
เออ
น่ะ
<laughs>
สิบพันกีบด้วยยาย
อืม
ใหญ่ดี
เคยใส่
พากันลงอั่น YouTube พู้นบ่
จักได้ยันแม่นอยู่ดูไปหาแนวกินหมอหรือไหนเห็นยาไว้แวบอยู่ว่างหันนะ
เจ้เจี๊ยบ อืม เลาเสียจักโมงนี่
เก้า
เก้าโมงฝ่ายดิ
มันออกนอกเหรอเก้าโมงจักนาทีวะสิบเจ็ดนาทีบอก
เก้าโมงสิบเจ็ดนาที
เออ
เก้าโมงฝ่าย
เออ
เออสิบเจ็ด
เลาอายุเท่าใด
เจ็ดสิบเจ็ด
เจ็ดสิบเจ็ด
เออ
เจ็ดสิบเจ็ดอันนี้
เออ แล้วเราก็สิลงไปทางหาเจ๊เจี๊ยบ เพราะว่ามีทางอั่น เอฟ ซี เพิ่นช่วย แล้วก็เราก็สิช่วยเพิ่นแหน่ สิลงไปพู้นล่ะ <laughs> แม่กบก็หายเจ็บหายป่วยแล้วบัดนี้
เออตายแล้ว
หายแล
ดีดี
ทรมาน้
วหาย
ดี
แล้วเห็นแล้วยาเห็นแล้ว
ทรมาน ขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าแล้วเนาะพี่น้อง
ไปแล้วก็ง่ายๆจะว่า
อีกเป็นสองต้น
อืม ไป เดี๋ยวลงไปพู้นก่อนเนาะพี่น้อง
ทอดอะไรมาใส่ไหม
เจ๊เจี๊ยบอยู่ทุ่งจ้า อุ้ย บ่เป็นหยังดอกเนาะ <laughs> ฮ้องหาหยัง
เขาเฮ็ดเวียกแต่กระเทย
เขาขึ้นสวรรค์เนาะ
หนีค่ะ สวัสดีค่ะ เขาเฮ็ดเวียกแต่กระเทยหนีค่ะหนีมาลีอยู่ตู่พี่จ้า
<laughs> เขาขึ้นสวรรค์เขาเลยมาช้านะจ๊ะ
สวัสดีครับผมครับ
ไปเอา
เดี๋ยวอีกวันสองวันนะครับ จะเรียกอันไอ้เจี๊ยบนะครับ
<laughs>
เพื่อจะโกนหัวบวชครับผม
บ่แม่น
เอ๊ะ อาลีนะ
ไอเนน
เยอะ
<laughs>
ไอเนนไอจั๋ว
อ้าโธ่
สบายดีไอจั๋ว
นะเพราะว่าสิบวชชี บักปอบอันนี้ว่าสิแท้หัว
<laughs>
บักสอนไอสอนเนาะเออไอสอนไว้ก่อน
เอาละ เอาละ เออ
ไอสอน
มีขากล้องอยู่บ่ให้ยืมแหน่ ขากล้อง
เอาคานยาวหรือคานใหญ่
ไปสวรรค์ไปเฮ็ดแข้ว
ขากับขาน้อย
เห็นแต่อั่น
อืม ตอนใดเริ่มต้นนะ
ห้าพัน
ห้าพัน
บัดนั้นก็เดือนละพันบัดนี้
ห้านาเท่าเลยมันต้องดัดด้วย
มีจะไปอุดนี่ เนาะ
ไปอุดโลด
อุดมองใครลอยไปแล้วมอง
อุดโดนแล้วมันเจ็บ
อุ้ยอุดเด้อบ่แพงแล้วเนาะ
บ่แพงนะอุดไฟอัน
แพงอุด อุดแขวตัวใดเองเนาะ
สิประมาณพันนี่แหละ
อืมเล่มเล่มละพันนี่ละมั้งคือว่า
ถึงเธอกับบางเทื่อก็บ่ฮอด เอออยู่นี่
อ๋อเจ็ดร้อยไปร้อย
เออ
อืม
แล้วก็จะไปอุดอยู่
ไปอุด
แล้วกินแล้วเข้ายาก
โอ้
เออ
เจ็บ
ยยำข้าวกับข้าว
นั่นแหละ
อืมเจ็บเป็นแบบ
ไปๆเดี๋ยว
ยิ่งอัน ในมา
เห็นบ่
มา บ่แล้วเฮ้ยก็สิซอยนี่แหละ
คันคนก็บ่มีเนาะมาซอยก็มาซอยอยู่ซี่เนาะ
ช่วยยังมาช่วยอยู่พี่
ซอยอยู่ไสซะ
มันสิเอาไปชื่อน้ำ
พุ่นเลย <laughs> ว่าไปมึงก็ให้บาปกินหัว
สิสิให้ซอยได้ใช้ใส่นั่งอยู่พี่ก็ซอยอยู่พี่
ซอยมันก็
อัน
แหละว่า
ซอย
นี้ก็พุ่นแหละมืออื่นจังสิได้ซอยมีอ้ายเพิ่นทางสวิตก็ซอยอยู่
อ่ะอันนี้ของเฮาเด้อซอยห้าร้อยเฮาก็
คำคูณลำรวย
สามี
บัวลำรวย
อันนี้ของคุณจรัญห้าร้อยเออแล้วก็กินทานคนไปแล้วล่ะ
โดย เป็นบุญเป็นกุศลนะคะร่ำให้รวยเด้อ
ใจหายแวบๆอืม
แต่ให้ดีแหละ
มันไปสบายแล้วทำ
เนาะ
แต่ก็
ไปอยู่กับ
แต่ก็
ดีใจ
ธรณี
ก็ดีใจอย่างหนึ่ง
เพิ่นบ่เจ็บบ่ปวดแล้ว
บ่เจ็บบ่ปวด
อืม
ไปสวรรค์แล้ว
เฮาผู้อยู่เฮาก็ต้องทำใจนะคะเพราะว่า
คนอยู่ก็ใช้เวรใช้กรรมต่อไปชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นหาคนต่อไป
<laughs>
กระเทย
ช่วงนี้พักก่อนช่วงนี้พักก่อน ช่วงนี้ยังหาบ่ได้
ช่วงช่วงนี้พักยาวเจ๊เจี๊ยบว่า <coughs> ฝนตกอยู่ทางบ้านเรา
ตกแต่
แห้ง
มื้อเช้านี่ตกอยู่ตอนนั้น ใกล้ละสิใจขาดนะฝนตกอยู่
ช่วง ประมาณเก้าโมงนี่แหล้วอยู่ทางสวรรค์
อืม ตก ครับ
ทางเข้าสวรรค์น่ะป๊อ
ฝนเช้าหน่อยหนึ่งหั้นนะแล้วก็
แถวอั่นหม้องอั่นบัวหลายๆเด้เจ๊
อืม
ห้องก็
น้ำท่วมทางไหลรถด่วน
ทาง
กูนะห้องก็ยกผ้าขาวมาเขาอันเด็กน้อยห้องก็แต่งผ้าขาวมาแล้วว่าเอามากูกูสิกินข้าวก็จะค่ำว่ะ
เลย
ไปนั่งห้องก็เลยจำสองสามคำ ทิ่มคำข้าวแล่นไปกูนะ
อืม
ภาษานี้
เออ
เห็นใจอยู่
แล้วก็เมื่อยต้องแบบเนาะคนสิไป
อืม
เป็นใจแล้วอยู่
เมื่อยตั้งแต่คืนก่อนพุ่นละสู้ลีรอได้ละสู้นะจนโอ้
ใจเราสู้
โห ตาแล้วนั่น บ่ได้หลับ จุกมือทุ่มลง หลับแม่เอ้ยนอนทำแม่เอ้ยนอนเถอะ นอนถ่าเขาเด้อว่าเขามาแล้ว
อืม
หลายคนเว้าจังว่าคอย
คอยไม้ลงไม้ลงบ่
คอยมาลง หักน้ำตาไหล
อืม
กูเห็นแล้วโอ้ยกันอะไรก็บ่อยู่
เมื่อคืนแต่รับอยู่เมื่อคืน
ตอนหัวค่ำน่ะหลับอยู่ ตีสอง เริ่มแล้ว
ก็บ่รับ
อืม
เริ่มตาแข็งขึ้นแข็งขึ้น
แล้วก็เมื่อยยังไปเนาะ
เราเมื่อยอยู่แล้วเด้
อืม
เราสู้
เป็นคนเมื่อย
ใจเราสู้
แต่เราสู้
เฮ็ดเบิ่ง คิดเบิ่งอั่นช่วงนั้นเราอั่นมีแรงเราก็ยังลุกมาเฮ็ดกิน ลุกมาเฮ็ดกินเอง
ใจ
คนใจชั่ว
ใจอีหลีได้แม่ฉันนะ
อืม
แต่ว่าบ่ทันใจอันเด้ อยากเฮ็ดกินเอง
อืม อยากเฮ็ดกินเอง
หลานชายน่ะก็ไปหามาให้
ทุกอย่างหลานหามาให้
อยากได้หยังก็หามาให้แต่เฮ็ดกินเอง
เต่าก็ยกมาบ่อย เช้านี้รถต้นบ่บ่อยก็รถต้น
แล้วรถเจซีเนี่ย
เนาะ
อั่น บ่ได้แจ้งความบ่เลยนะ
บ่บ่ได้แจ้งแจ้งก็จัก
หายเลย
ความเอาอย่างค่ะ
บ้านเฮาเฮ้ยเอ้ย
ฉันก็เอาอย่าง
จักสิแจ้งเอาหยังบ่เฮ้ย
ตกกระหูอยู่บ้านเฮา
แจ้งไปก็บ่ได้
แจ้งไปกระทำนะ
บ้านเฮาก็ซ้ำบ้านเฮา
คันแจ้งว่า
แจ้งไปก็ซื่อๆเนาะ
คันแจ้งแนวอื่นน่ะไวได้ไว เว้
เออ
เนี่ยพอจะได้เงิน
ยเ
เ
ไหวเฮ้ย
ออ
ออ
บ่ได้พอสองนาทีนะคะ
รู้โลดบ่
โอ้ คันแนวนี้นะโอ้ยเซิน
ให้หากันนั่น
แล้ว
เห็นหลังไวๆก็ยังจับบ่ได้
แหละนี่แหละ ไอ้นางออกมาอีกแล้ว จะเห็นเอื้อยเพิ่นออกให้
ว่าสิไปออกวันจันทร์นี่แหละ
จองไว้แล้วได้วันรถวันจันทร์
อืม
เอารถอันเนี้ย
จังว่าฉันก็บ่ทันได้ฉันก็บ่ทันแล้วเวียกฉันดอกวันจันทร์ฉันก็บ่ทันแล้วดอกเนาะ
เว็บไอ เว็บไอสีขาวกว่า
สีขาว
คันบ่
บ่แม่นที่ปลาเผาของกู
เว็บไอ
กระเจไง
นางสิออกสีขาวก็ย้าน
เจ็ด
พอดีแล้ว
แต่สีป่าผ้า
เจ็ดเนาะ
บ่เจนเนี่ยคือของบ่บ่อยเด้
เว็บไอ เห็นว่าลายสีขาวลายลายใหม่
มันขึ้นในช่วงนี้รถแพงได
แห้งกันแห้งกระเป๋านะ
อ่ะของกูนี่นะกูซื้อมาให้อันสี่สี่
สี่หมื่นบ่
สี่เจ็ด ตอนนี้นะหาแล้ว
อืม
อืม
ก็ได้นางได้มาหกกว่าพวกนั้นก็จบแล้ว
อืมนางก็คือสิจุกอยู่ดอก
ตอนนี้เติมหน่อยหนึ่ง
ใช่เฮ้ย
ประมาณเจ็ดหมื่นปลาย
ขาวแดง
เออขาวแดงอุ้ยงาม
โอ้งาม
นางส่งไม้เบิ่งมื้อนะ
งามงามงามขาวแดงงาม
มือเซารถมือเซาสีได้เท่าใส่ผสมไม่เบิ่งสีขาวไว้ลายใหม่ได้บ่ค่อยเห็นคนขับ
เพราะว่า เพราะว่าอัน เอฟ ซี เพิ่นไปเบิ่งอัน
ลายใหม่
อ๋อ
เลิกเบิ่งยามเบิ่งสีให้เรียบร้อย
อืมก็
มันบอก
แล้วสีขาว
เลยเอาสีนี้
ขาวแดง
ขาวแดง เฮ้ย เราก็อยากได้คันใหม่เดะ
ฝากไปบอกผู้บ้ากูหน่อยเด้อ
<laughs>
จากแกบ่เห็นอ่านตัว
อยากได้คันใหม่
เอา
อยากได้เป็นสีดำเปิดเลยสีดำเปิด
เด้เนาะพี่น้อง
สีดำกระเด็นนะเบิ่งบ่เบื่อ
เพราะว่าอันยังกูบ่ถึกสโลกกับขาวดำขาวแดง
เท่า เท่าก็คือสิแบบ
แหมโค้งตลอดนะอันแดงนี่ก็พาตกโฉกตกเฮือนนั่นเด้
บ่กล้าแล้วเนาะ
แต่ว่า
บ่กล้า
นึกว่าโทรมาหาเต็ง
นี่
บ่กล้าเพราะว่า
สิออกสีหยังซะ สีฟ้าที่เคยออกแล้ว
เพราะว่าตั้งแต่นั้นฉันก็บ่บ่ติดต่อเลยเด้ฉันบ่
ยัง
ลองเบิ่งดูสีฟ้า
ผู้นั้นเนาะ
ถือว่าเนาะ ถือว่าหมาน ถือว่าเฮง สีฟ้า สีขาวเจ้าก็มีแล้ว สีนั้นสีนี้เจ้าก็ได้แล้ว
โอ้ย
อืม
มึงสิออกประตูสมบัติชัยจัง เธอต้องออกอันนี้แล้ว
บ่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 
กูก็อยากได้อยู่แต่ว่า
เอาแบบอีกขันนี่พอดีงาม
เนาะ
กูก็อยากได้อยู่แต่กูเฮ็ด ห้องก็ก็อื้อกูสิเฮ็ดห้องนอน
เฮ้ย สามหนึ่งเฮ้ย สองปลายก็มี
อืม
บ่
เออ
เยี่ยมลาน่ะพอเอาอยู่
คันบกพร้าวนะ มันเห็นว่าโฆษณาคุณสองปลาย พอเอากระดอ
เนาะ
เอาต้นหินพุ่นแหละ
ป๊าดทุนางจะเอาตัวนี้บ่เด้อค่ะนางบ่ได้เอาชั้นหนึ่ง
น้ำรวย
<laughs> นางอยากต้นคือ <laughs> บ่ธรรมดาเนาะ อา เก็บไป เก็บหอมรอมริบ
กูโดนนางคืนมันแห้งแน่แม่มื้ออื่นก็บ่ตกแน่แม่
สิทะ
และอัน
คนเอ้ย
เอ้ยแต่ว่า
แล้วก็มัน
เอาลงมื้อใด
สิตกเอาว่า
ตกสามมือแหละ
หึ
จะไปลงใส่
คือว่าพายุเขาจากมือเขาว่ะ
บ่
กูยังนั่งคิดอยู่คันว่าคันว่ามันลงหันได้ก็อยากลงเข้าลงบ่ได้ก็อีหลีก็สิหนี
ว่าให้ไปนาบอก
นี่
อืม
อ้าว
มันบ่มีเลยเด้ คันให้นามันก็มีแต่นา
ตอนนี้ก็มองเก้าบ่
บ่บ่ได้มีอันนั้นแล้ว
บ่มี
อ๋อเดี๋ยวมันยากทางเนาะ
อือ
ใจลงในไส
ใส่เฮ้ยสนหน้านะ
เด้นั่นน่ะๆกลางนี่ๆๆๆตรงกลางนี่เด้เซาตรงดำๆนะ
ค่ะ
ต่อดำๆเห็นบ่ นี่ๆๆต่อดำ
มันเป็นหัวโพนบ่ในหั้นน่ะ
ส่งหน้าส่งหน้าตรสุดใส่เฮ้ย
ๆบ่ตรงตรงนั้นมันเป็นดินอันสี่เหลี่ยม
ดินว่างเปล่า
เออแต่ว่าน้องชายเราอยู่ในหั้น
เออน้องชายเราอยู่หั้นก็ไปอยู่หั้นได้แล้วเนาะ
ก็เบิ่งหั่นเบิ่งหั่น
นั่นแหละจึงว่าอยากเบิ่งในหั้นแต่ว่า
ก็เว้าเว้ากัน
ย้านมันแฉะและย้านมันลงบ่ได้
คือยังสิลงบ่ได้
เดี๋ยวมันยากคนย่างบ่
อืม ย้านมันยากเขา
มันก็
ใส่รถไถลงย่างกันย่างน้ำกันละอย่างแล้วแต่บ่ได้เคย
เจ้า
โอ้ก็ส่ำนี้ก็สิ
ย่างเนาะ
เออ
มันบ่ได้
บ่ยาก
ได้ได้
ไกล
ติได้เนาะ
ได้ได้
คันได้ก็
มันบ่ได้
แต่
ส่ำนี้
ไกล
รถไทยเขาได้เหรอ
เขาได้ห้องในรถแก้ข่าวก็ลงอยู่นี่
เออนี่
ผ่านนั้นเนาะ
อืม
สิก็ใช้รถไถ
เขาใส่รถไถ
ได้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 
ห้องแน
อยู่แล้ว
สุกูให้เฮ็ดทางรถไถอยู่แล้ว
แล้วเอาลงมื้อใด
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์มื้ออื่นวันเสาร์
อ้ายเพิ่นว่าวันอาทิตย์
ใส่รถไถลงไป
ว่ามื้ออื่นนี่คันว่าอันทางพี่วันอาทิตย์น่ะมื้ออื่นน่ะเราน่ะสิไป ไปอยู่หั้น ก่อน
เขาลงอื่นบ่
อือเขาลงมื้ออื่นบ่เห็นบ่ได้หัวขวนแล้วเขาทางไว้อยู่
เขาคือสิลงก่อน
เขาลงก่อนนะวะ
จักแหล้ว
ฮะ
ก็
อาที่จริงฉันต้องลงก่อน
ก็คือลงก่อน ปกติบ้านบ้านเฮากับบ้านเฮาฝั่งขึ้นบ้านเดียวกันไหน
เขาว่ามันก็ ก็ขึ้นบ้านเดียวกัน
บ้านเฮาตายน้ำหลังพัดเอาลงก่อนไหน
แต่บ่บ้านสุกู
เรา
เขาให้ผู้ตายหลัง
น่ะมันแยก
ช่องซบเลยไหนช่องเทื่อเลยไหน
ลงก่อนบ่เฮ้ย เขาให้ผู้น้ำหลังลงก่อนบ่
เอออันที่จริงน่ะผู้นำลังลงก่อนแต่ว่า
เออ
ก็บ่รู้เขาเจ้าว่ามันมันบ้านน้อยบ้านใหญ่บ้านน้อยบ้านใหญ่แล้วเขาว่ามัน
บ้าน บ้านกูน่ะมันแยก อืม มันเป็นบ้านน้อยบ้านใหญ่ได้
มันลงได้
อืม
ขนาด
ซื้อมันก็คนละซื้อบ่เฮ็ดอะเนาะ
เออ เออ
อันนั้นมันน่าพวก
ขนาดเฮ็ดบุญก็ยังเฮ็ดคนละบ้าน
อืม
บ้านบ้านที่เฮาผัดเอาลงก่อน
หากแค่แค่ขึ้นเขตคือคือบ้านนาคำนั่นก็เขตนาพวก
เออ เออเขตกันซื่อๆ
หากก็คนละบ้าน
อืม
คนละจุหั้นเด้คนละกลุ่ม
คันแนวนั้นก็ก็แล้วแต่
คนละบ้านแต่ว่าเฮ็ดเวลาเฮ็ดประกันหยังเฮ็ดร่วมกันจังซี่
เออเฮ็ดรวมกันเบิดเพราะว่า
เออเออ
มันเป็นบ้านน้อย
มันเป็นบ้านน้อย
เป็นบ้านน้อยอืม
เก็บไว้เก็บร่วมกัน
เออแต่ว่าเวลาอั่น
นั่นแหละ
แต่ว่าแยก
เป็นอันนี้ก็เขา
บัดบัดซา
เป็นบ้านแล้ว
เจ้าว่าสามัคคีได้
บ้านที่เฮาบัดอันบ้านใหญ่ตายก่อนบ้านเฮาตายนั่นก็ต้องเอาลงก่อนเนาะ
บ้านนาไว้ไอ้
อันนี้เราก็บ่รู้เพราะว่าเราก็ถามแม่ใหญ่
ที่จริงนะว่าคำน่ะก็บ้านใหญ่เนาะ
ถามแม่ใหญ่แม่ใหญ่ว่าเขาว่าเขาสิเอาลงก่อนซุมนั้นว่าวันอาทิตย์วันอันนี้นะเราเลยว่าเอ้า ได้บ่นี่แหละเขาว่าอั่นเขาประกาศมื้อเช้านี้ว่าได้
ขนาดนั้นก็สิแม่น
ได้ได้แล้วก็ได้
มันก็สุดแล้วอยู่กับพ่อทานเขาก็ยังว่าเพราะว่าพ่อทานเพิ่นเว้านั่นแหละก็แล้วแต่
เนาะ อืม
อืมอ้ายให้น้องบ่น้อง
อ้าย
อ้ายบ่
อืออ้ายลาวได้
อ่าเรายังแข็งแรงกระโดด
เออ
คือว่าแล้วเขาถือศีลเนาะเว้ยเพิ่นถือศีลเพิ่นไปใช้ก็ไปนะ
ถือศีล
เพิ่นบ่ได้น้อยๆได้พ่อทานน่ะนะเพิ่นน่ะแข็งแรงซื่อๆ
อืม
ก็คิดเบิ่งได้อ้ายลาว
หั้นแหละก็พังเบิ่งคันบัดเวลาลงก็เนาะคันสิลงนี่มันก็อืม บ่คือปานใดพู้นแหละเราว่า
พุ่นละคักกว่า
บ่คือแล้วมันหักคันมันบ่มีจำเป็นก็สิได้หนี
เพราะว่าน้องเราก็อยู่หั้นเนี่ยเอาไว้ไว้นำน้องนำนั่นแหล้ว
พอดีสุดแดนฉันเลย
อืม ก็ยังเว้ากันกับเขาเอื้อย
พอดีอยู่
โอ้ยปราสาทจะอยู่ไสเลย
อยู่ว่า
ภาษากับผู้ในบ้านนั่นแหละนะพวก
ปราสาทนาพวก
อ๋อ
เขาคุณนาพวกเบิด
ภาษากับนะพวกพุ่น
นั่นเด้นะห้องนะทางเอาผ่านนะ
อ่ะ
หลังหอเข้าไปเด้
ตัวต่อ
มันเป็น
ทางหอ
ต่อบราคำน่ะเด้
ป่าไป
ทีเดียวลงไปทางนี้จะเห็น
ว่าไง
ส่ง
จะเห็น
หอเลย
กันนั่นแหละ
หอบ่
มองทางโค้งเห็นบ่
หอหอเจ้าปู่น่ะ
มองทางโค้งเห็นบ่
ทางโค้ง
ทางโค้งบรรณพวก
วิทย์บ้านนะพวกล่ะก็เข้าบ้านนะคามนะช่วงนั้นแล้ว
อ๋อ
เออ
ช่วงต้นดอกจานนั่น
ทางโค้งอ๋อ
ทาง
เออ
เออ
โค้ง ทางโค้งแล้วมันจะมีสะพานเข้าไปนั่น
อืม
หลังหลังหอเจ้าปู่เข้าไปนั่น
อ๋อ
เออ หลังหอกระปู่เข้าไปนั่นก็คือเป็นปราสาทเป็นปราสาทบ้านน้อยบ้านนั่นบ้านนี้
แม่น
มันก็ได้ผ่าบ้านตัวเนาะ
แบบ
ถ้าแล้วคันไปแต่บ้าน
ถ้าบ้านมันก็
เอาเขาขึ้นบ้านเดียวกันก็สิ
บ้านนี่บ่ได้เคยไป
ก็ขึ้นบ้านเดียวกันก็บ่เป็นหยังติ
เป็นหยังก็ซ้ำบ้านเดียวกัน
อ๋อ
เออ เพราะว่ามันขึ้น
ถ้าพลาด
เออ แต่ว่าแล้วแต่ว่า
ถ้าก็บ่เป็นหยังคันคนบ่ได้ตายมีแฮง
สิเอาลงในไส อืมบ่ได้มีแรงบ่ได้เนาะ
ถ้าคนตายมีแฮงน่ะบ่ได้พา
แต่ไม่แห้งนะเขาเว้น
เข้าบ้านบ่กัน
อืมบ่ให้เข้าบ้าน
โอเคนะพี่น้อง เอาเป็นว่าส่ำนี้ก่อนละกันเบิดสุผู้สุคน
แต่พวกผีนี่จะตายวันไหนคะ
ขอบคุณนะ
ยังอยู่
สู้
คะคุณจราน
นะคะ
ๆ ยังอยู่
ยังกินคอยยังบ่อิ่มค่ะ
<laughs> เว้าหลายมันสิติดเหลือง <laughs> โอเคเนาะพี่น้องขอแสดงความเสีย
พวกมักเฮ็ดให้หมู่ติดเรื่องค่ะ
<laughs>
ใจกับเจ้เจี๊ยบเด้อพี่น้องคลิปนี้ก็ไปแล้วเด้อพี่น้องสบายดีเด้อ
มันก็สิอ่านคำฮู้ปานนั้นบ่ สวัสดีจ้าพี่น้อง
ค่ะ
มันก็สิอ่านคำฮู้ปานนั้นบ่
ว้าย
ฮ้วย
คันว่าบ่โจจัง